ยันต์พญาช้างเอราวัณ ยันต์พญาช้างเอราวัณ พุทธคุณทางพลังอำนาจ ในการทำกิจการใดๆทั้งหลายให้ประสบความสำเร็จ ด้วยฤทธิ์แห่งพลังอำนาจ สามารถควบคุมบริวารทั้งหลายได้เป็นอย่างดี มีบริวารล้อมรอบ หนุนตัวตน ให้มีความเป็นใหญ่ และมีเมตตามหานิยม ยันต์ช้างเอราวัณ นับเป็นยันที่ได้รับความนิยมมาก ในภาษาสันสกฤตเรียกช้างเอราวัณว่า ไอราวัต ไอราวัณ ภาษาบาลีเรียกเอราวัณ ส่วนในภาษาไทยเรียกว่า ไอราพต ไอราวัต ไอราวัณและเอราวัณ ชื่อต่างๆทั้งหมดนี้ มีความหมายถึงน้ำ เมฆฝน รุ้ง แปลรวมว่า กลุ่มก้อนเมฆที่มีฟ้าแลบและทำให้เกิดฝนตก ลายสักยันต์ช้างเอราวัณ ลายสักอาถรรพ์ที่ไม่ควรมองข้าม กล่าวคือ ลักษณะของการสักยันต์ช้างเอราวัณนี้ ควรจะสักในตำแหน่งที่หน้าอกหรือหลัง และจะต้องไม่สักในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเอวเด็ดขาด ด้วยประสบการณ์จากผู้ที่เคยมีรอยสักยันต์ช้างเอราวัณนี้ ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง ส่วนใหญ่ จะเกิดอันตรายถึงกับพิการกันมามากมายหลายราย สาเหตุไม่แน่ชัดพิสูจน์ไม่ได้ ลายสักยันต์ช้างเอราวัณ อาจารย์ผู้สัก มักจะเป็นผู้กำหนดให้ ว่าผู้ที่จะได้รับการสักนั้นเหมาะสมหรือไม่ และควรจะสักในตำแหน่งใดของร่างกาย ก่อนการสักจะต้องมีพิธีไหว้ครูอย่างถูกต้องเสียก่อน ยันต์ช้างเอราวัณ ถือเป็นยันที่มีความเข้มขลังและมีพละกำลังเป็นอย่างมาก อยู่เหนือช้างทั้งปวงและด้วยฤทธิ์แห่งพลังอำนาจนี้เอง จึงเกิดภาพลายสักยันต์รูปช้างเอราวัณที่มีมนต์ขลัง เปี่ยมด้วยพลัง ด้วยเหตุเพียงเพื่อต้องการให้ผู้ที่ได้รับการสัก มีอำนาจติดตัวไป อีกทั้งสามารถควบคุมบริวารทั้งหลายได้เป็นอย่างดี มีบริวารล้อมรอบ หนุนตัวให้มีความเป็นใหญ่ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สามารถควบคุมและดูแลและบริหารกิจการต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ลักษณะของลายสักยันต์ช้างเอราวัณ จะเป็นรูปช้างสามเศียร ในท่วงท่าต่างๆทั้งยืนและวิ่ง หรือมีเพียงเศียรของช้างตามแต่อาจารย์ผู้ออกแบบให้สวยงามและล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ในบทบูชาและตัวเลข ลายสักยันต์รูปช้างเอราวัณ นับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่มีความสวยงาม พร้อมทั้งคุณค่าแห่งพุทธศิลป์ ที่เป็นเลิศอีกยันต์หนึ่ง เรื่องราวของช้างเอราวัณในคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า เดิมในสมัยโบราณนั้น ช้างยังเหาะเหินเดินอากาศได้ เมื่อพระพรหมสร้างช้างเอราวัณขึ้น ด้วยการขับเพลงสามเวทเจ็ดจบ ทำให้เกิดช้างเอราวัณจากนั้นพระพรหมได้ขับเพลงอีกเจ็ดจบ เกิดช้างขึ้นมาอีกเจ็ดเชือกซึ่งเรียกว่า ช้างโลกบาล และช้างเอราวัณได้ถูกมอบให้แก่พระอินทร์จนกระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ด้วยพละกำลังของช้างเอราวัณ นั่นก็คือ ครั้นเมื่อพระอินทร์ส่งช้างเอราวัณ และได้พบกับท่านฤาษีทุรวาส ท่านฤาษีเห็นว่าเทวะผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาถึง ก็ถวายพวงมาลาเป็นการคารวะ พระอินทร์ก็ทรงรับไว้ แล้วก็วางไว้เหนือตะพ้องช้าง แต่พวงมาลาดังกล่าวจะมีดอกไม้ชนิดใดที่มีกลิ่นไม่สบอารมณ์ช้างเอราวัณเข้าพอพระอินทร์วางพวงมาลานั้นได้เพียงอึดใจเดียวเท่านั้นช้างเอราวัณก็แผดเสียงกึกก้องด้วยความโกรธ ยกงวงขึ้น คว้าพวงมาลานั้นฟาดลงกับพื้น แล้วกระทืบจนแหลกลานต่อหน้าต่อตาท่านมหาฤาษี มหาฤาษีทุรวาสเห็นก็โกรธ เข้าใจว่าพระอินทร์ไม่ไว้หน้าตนจึงร่ายเวทสาปพระอินทร์และเทวดาทั้งหลายให้หมดฤทธิ์ ผลของคำสาปดังกล่าวทำให้พวกอสูรได้ใจ ยกกองทัพออกเบียดเบียน สร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งสามโลกจนพระนารายณ์ต้องส่งแก้ไข ด้วยการจัดพิธีกวนเกษียรสมุทรเพื่อให้ได้น้ำอมฤตมาสร้างพลังอำนาจแก่เหล่าเทพทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อช้างบนสวรรค์เหาะเหินเดินอากาศได้ สิ่งที่ตามมาก็คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ในหิมพานต์และได้ไปรบกวนฤาษีทีฆตปา จนกระทั่งต้องตื่นขึ้นจากการบำเพ็ญพรต หลังจากได้เห็นช้าง ฤาษีทีฆตปาก็โกรธ และด้วยความโกรธนั้น จึงสาปให้ช้างเหล่านั้นหมดอิทธิฤทธิ์ไม่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้อีก ช้างทั้งหมดจึงกลายเป็นช้างป่าสามัญ แม้นว่า จะมีช้างบนโลกบาลหนีไปฟ้องแก่พระพรหมได้ทันเวลาก็ตามแต่พระพรหมก็ไม่สามารถแก้คำสาปของฤาษีทีฆตปาได้ ช้างสวรรค์ทั้งโขลงจึงต้องอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์นั้น ช้างเอราวัณเป็นช้างที่มีพละกำลังมากอยู่เหนือช้างทั้งปวง พระอิศวรได้ประทานช้างเอราวัณให้เป็นช้างทรงของพระอินทร์ บางตำรากล่าวว่า ช้างเอราวัณนั้น เป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระอินทร์จะเสด็จไปที่ใด เทพบุตรเอราวัณจะแปลงกายเป็นช้างเผือกสีขาวชื่อว่าเอราวัณ และบางตำราก็กล่าวว่า ช้างที่มาฆมานพ ใช้ในการสร้างศาลาบนโลกมนุษย์ เมื่อตายไป ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเอรัน และคอยเนรมิตกายเป็นช้างทรงของพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เอราวัณเป็นช้างที่มีรูปร่างสูงใหญ่เหมือนภูเขา ผิวกายเผือกผ่อง เป็นช้างที่มีพลังมาก เป็นเจ้าแห่งช้างทั้งหลาย ในคัมภีร์มหาภารตะกล่าวว่า ช้างไอราวัต จะมีงาสี่งา มีสามงวง รูปร่างใหญ่มหึมา และเป็นช้างเผือก ในไตรภูมิพระร่วง ได้พรรณนาถึงความใหญ่โตโอฬารของช้างเอราวัณดังนี้ ช้างเอราวัณเป็นช้างที่มีขนาดใหญ่มาก ผิวกายสีขาว มีหัวสามสิบสามหัว และแต่ละหัวมีงาเจ็ดงา แต่ละอันยาวสี่ล้านวา แต่ละงามีสระโบกขรณีเจ็ดสระ แต่ละสระมีกอบัวเจ็ดกอ แต่ละกอมีดอกบัวเจ็ดดอก และแต่ละดอกก็มีกลีบเจ็ดกลีบ และแต่ละกลีบ มีเทพธิดารำฟ้อนอยู่เจ็ดองค์แต่ละองค์ก็มีบริวารอีกเจ็ดนาง รวมได้ว่า ช้างเอราวัณมีสามสิบสามหัว มีงาสองร้อยสามสิบเอ็ดงา มีสระบัว หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด สระ มีกอบัว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า กอ มีดอกบัว เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสาม ดอก กลีบบัว ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด กลีบ และมีเทพธิดา สามล้านแปดแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด องค์ และบริวารของเทพธิดาอีก ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหก พันเก้าร้อยสิบเก้า นาง บทบาทและหน้าที่อันสำคัญของช้างเอราวัณคือ เป็นพาหนะที่นำเสด็จพระอินทร์ไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งบนสวรรค์และมนุษย์โลก เพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลก เป็นช้างศึกให้พระอินทร์ออกไปทำการรบกับพวกอสูร ทำหน้าที่ดูแลโลกทางตะวันออกควบคู่กับพระอินทร์ และเนื่องจากพระอินทร์ทรงหัวหน้าเทพที่กำกับดูแลดินฟ้าอากาศ มีวัชระสายฟ้าเป็นอาวุธ เป็นศัตรูกับความแห้งแล้ง นำความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มฉ่ำสู่โลกมนุษย์ ช้างเอราวัณจึงมีหน้าที่ดูดน้ำจากโลกขึ้นไปบนสวรรค์ ให้พระอินทร์บันดาลให้เกิดน้ำจากฟ้าตกลงสู่โลกมนุษย์ เหตุที่ใช้ภาพลักษณ์รูปช้างสามเศียรแทนสามสิบสามเศียรนั้น คงเป็นเพราะรูปแบบทางด้านศิลปะน่าจะมีความงดงามลงตัวมากกว่า ช้างอัฐทิศแปดหมู่ หรือช้างประจำทิศทั้งแปดมีดังนี้ ไอยราพตเป็นช้างประจำทิศบุรพา หรือทิศตะวันออก บุญทริก เป็นช้างประจำทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ธรรมนะ เป็นช้างประจำทิศทักษิณหรือทิศใต้ โกมุตเป็นช้างประจำทิศหรดี หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ อัญชัน เป็นช้างประจำทิศประจิมหรือทิศตะวันตก บุษปทัน เป็นช้างประจำทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สารวโพมะ เป็นช้างประจำทิศอุดรหรือทิศเหนือ สุประดิษฐ์ เป็นช้างประจำทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ช้างเอราวัณเป็นพาหนะของเทพเพียงองค์เดียวก็คือพระอินทร์ คาถาบูชาองค์ช้างเอราวัณ ท่องนะโมสามจบ โอม เอราวนะ คะขัง ปูเชมิ